สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าลงพื้นที่เขตอำเภอบางพลีแจกถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน ชุด นางสาวพิมพ์ อัศวเหม กรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการเป็นตัวแทนเอชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนำทีมสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าประกอบไปด้วยนายสุนทร ปานแสงทองอดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายอิทธิชัยชูเรนูปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการนายโฆสิตสงวนสัตย์ประธานสภาเทศบาลนครสมุทรปราการพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการและสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าลงพื้นที่เขตอำเภอบางพลีแจกถุงยังชีพจำนวน สามพัน ชุดให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ ตำบลโดยในช่วงเช้าทางคณะสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าได้เดินทางยังบริเวณโดมลานอเนกประสงค์วัดบางฉลงนอกมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางฉลงจำนวน ห้าร้อย ชุดจากนั้นได้เดินทางไปที่วัดราชบูรณะวัดบางปลามอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางปลาที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สิบห้า หมู่บ้านส่วนในช่วงบ่ายสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าได้ลงพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางพลีมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางพลีจำนวน แปดร้อย ชุดและบริเวณโดมลานอเนกประสงค์โรงเรียนวัดหนำแดงมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางแก้วที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน หกร้อย ชุดรวมทั้งสิ้น สามพัน ชุดโดยมีสิ่งของต่างๆที่บรรจุไว้ในถุงผ้าลักโรคขนาดใหญ่อาทิเช่นข้าวสารปลากระป๋องผักกาดดองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชนมกล่องเจลล้างมือและยาหม่องเขียวโดยมีนายจำเริญหลำวันนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลงสจนิคมสมบุญมากสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการอำเภอบางพลีเขตสี่สจธนพรบุญประเสริฐสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการอำเภอบางพลีเขตสามสจแสนปานแย้มสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการอำเภอบางพลีเขตห้าดรพัฒนพงษ์จงรักดีนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีนายชะออมสังทองรองนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีนายณัฐพงษ์แตงสุวรรณอดีตรองนายกอบตบางแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครองกลุ่มผู้นำชุมชนและเครือข่ายสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าในในเขตพื้นที่สี่ตำบลร่วมให้การต้อนรับสำหรับจุดคัดกรองมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและเจ้าหน้าที่อสมในเขตพื้นที่รับผิดชอบมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของจุดคัดกรองโดยประชาชนที่เดินทางมารับถุงยังชีพทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นั่งเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรก่อนรับถุงยังชีพและน้ำดื่มสมุนไพรกลับบ้านด้วยความห่วงใยจากเอชนสวัสดิ์สวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับความปรับปรุงหรือว่าการปรับปรุงเยอะตั้งแต่ สิบสาม เมษายนสิ้นสุด ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่
<laughs>
ให้รับน้ำดื่มใจให้กันของเอ๋ด้วยนะคะคุณเอ๋มีน้ำใจให้กันมาฝากกันนะคะ ค่ะ เรียกพี่เปิ้ลนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิมอัศวเหมนะคะ วันนี้พิมก็เป็นตัวแทนอาเอชนสวัสดิ์อัศวเหมนะคะ มาลงพื้นที่บางพลีนะคะ แจกถุงยังชีพนะคะ วันนี้เราไปทั้งหมด สี่ ที่นะคะ มีบางพลีบางปลาและอีกหลาย ๆ อีก สอง ที่นะคะ ก็วันนี้แจกไปโดยรวมทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าถุงนะคะ ก็ตั้งแต่เราแจกมาแล้วหลายที่หลายวันนะคะ หลายอำเภอก็แจกไปแล้วโดยประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าถุงนะคะ วันนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเต็มใจมานะคะ มีตัวพิมพ์ มีลุงทร มีสทสจ แล้วก็ท่านปลัด ทั้งตัวพิมพ์แล้วก็อาเอโดยเฉพาะอาเอนะคะ เป็นห่วงทุกๆคนมาก แล้วก็พยายามคิดตลอดค่ะ ว่าเราจะช่วยเหลือหรือดูแลกันยังไงนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราคนบ้านเดียวกันค่ะ เราต้องดูแลกัน ก็ใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องออก ก็แบ่งปันอะไรกันได้ แลกเปลี่ยนอะไรกันได้ ก็ช่วยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะ
ทีมข่าว เออี ซีทีวี Channel รายงาน